สวัสดีชีวิตสดใส ผมมีปริศนาชุดใหม่มาให้คุณได้เล่นกันแล้ว มันหมายความว่าอะไรรู้ไหม ถึงเวลาสวมหมวกนักสืบแล้วนะสิ ไปกันเลย เจคชอบเดิมพันกับเพื่อนของเขา คราวนี้เขาเดิมพันว่า เขาสามารถวางขวดน้ำไว้กลางห้องนั่งเล่นและคลานเข้าไปได้ เพื่อนของเขามั่นใจว่าต้องชนะแน่นอน แต่เจคก็ชนะเดิมพันเหมือนเดิม คุณรู้ไหมว่าเขาทำได้ยังไง เจคบอกว่าเขาวางขวดน้ำไว้กลางห้องแล้วคลานเข้าไปได้ แต่เขาไม่ได้บอกว่าจะคลานเข้าไปในขวดหรือเข้าไปในห้อง ดังนั้นเขาเลยคลานเข้าไปในห้องและชนะการเดิมพัน ทีนี้ลองไขปริศนานี้ดู มันไม่มีอะไรนอกจากรูที่ติดไว้กับอีกรูนึง ในขณะเดียวกัน สิ่งนี้ก็แข็งแกร่งเท่ากับเหล็ก แต่ก็ไม่แข็งเท่าเสา มันคืออะไร มันคือโซ่ ดีแลนถูกขังอยู่ในห้องใต้ดิน สิ่งเดียวที่เขาพบข้างในคือโน้ตและปากกา หาวิธีทำ200 จาก 188 ด้วยเส้นเส้นเดียวให้ได้ แล้วคุณจะเป็นอิสระ 5 นาทีต่อมาประตูก็ถูกเปิดออกโดยอัตโนมัติ และดีแลนก็เป็นอิสระ เขาทำได้ยังไง เขาลากเส้นแนวนอนเพื่อแบ่ง 188 ออกเป็น2ซีก มันจะกลายเป็น 1 2 ตัวและ 0 4 ตัว ดูคน 4 คนในร้านขายของชำนี่สิ คุณดูออกไหมว่าใครจะขโมยแตงโม ผู้ชายคนที่ถือลูกฟุตบอลเหมือนเขากำลังถือของหนักๆอยู่ มันต้องเป็นแตงโมที่เขาปลอมเป็นลูกฟุตบอลแน่ๆโรเบิร์ตเป็นนักสะสมเหรียญหายาก วันหนึ่งเขาโทรหาตำรวจและแจ้งว่าเหรียญที่หายากที่สุดของเขาหายไป1เหรียญ เขามั่นใจว่าคนร้ายคือหนึ่งในน้องชายของเขา เฟเดริกหรือแมทธิว ซึ่งอาศัยอยู่บ้านเดียวกับเขา คนหนึ่งสะสมหนังสือโบราณ และอีกคนชอบสะสมสแตมป์หายาก ของสะสมทั้งหมดถูกเก็บไว้ในห้องใหญ่ห้องเดียวกันในบ้าน กุญแจห้องถูกเก็บไว้ในแจกันที่วางอยู่บนเตาผิง คนคนเดียวนอกจากพี่น้องที่มาเที่ยวบ้านคือมาร์ค เพื่อนของโรเบิร์ต เมื่อตำรวจมาถึงก็พบว่าห้องนั้นมีกุญแจเปิดอยู่ และตำรวจก็ไม่พบลายนิ้วมือด้วย ใครเป็นคนขโมยเหรียญไป มาร์คเป็นคนขโมย เขาเป็นคนเดียวที่มีเหตุผลในการกำจัดลายนิ้วมือ ลายนิ้วมือของพี่น้องจะเป็นเรื่องธรรมดามาก และพวกเขาอยู่ด้วยกัน ตอนนี้คุณต้องคิดนอกกรอบเพื่อไขปริศนานี้ 1 มี 3 และ 3 มี 5 และ 5 มี 4 และ 4 เป็นตัวเลขมหัศจรรย์ คุณหารูปแบบของมันได้ไหม คำว่า one มีตัวอักษร 3 ตัว คำว่า three มีตัวอักษร 5 ตัว และคำว่า five ประกอบด้วยตัวอักษร 4 ตัว แต่คำว่า four มีตัวอักษร 4 ตัว และไม่ว่าคุณจะลองตัวเลขใดก็ตาม สุดท้ายคุณจะกลับมาที่ four จบแค่นี้แหละเนอะ ดูภาพนี้สิ นางเงือกคนไหนที่น่าจะเป็นภรรยาของเขา คุณเห็นรอยสักบนคอของผู้ชายคนนี้ไหม มันคือตัว L เห็นไหม และนางเงือกทางขวาก็มีรอยสักด้วย เป็นตัว J มันมักจะเป็นตัวอักษรตัวแรกของชื่อพวกเขา พวกเขาจึงเป็นสามีภรรยากัน มาดูภาพต่อไปกันเลย สาวๆคนไหนเป็นพี่น้องกัน นางเงือกสองคนนี้เป็นพี่น้องกัน คุณสังเกตไหมว่าพวกเขามีไฝอยู่บนหน้าเหมือนกันเลย ว้าว แข่งม้าน้ำกันหรอ ผมไม่เคยเห็นเลย แต่คุณรู้ไหมว่านักแข่งคนไหนขี้โกง มีม้าน้ำตัวหนึ่งเป็นหุ่นยนต์ เห็นพอร์ต USB ที่คอไหมล่ะ และตอนนี้ลองดูสาวๆกลุ่มนี้เล่นวอลเลย์บอลชายหาดกัน คุณรู้ไหมว่าใครไม่ใช่มนุษย์ ผู้หญิงคนนี้ถ้าคุณเปรียบเทียบเธอกับเพื่อนๆ เธอเป็นคนเดียวที่เหงื่อไม่ออกและไม่หน้าแดง เพราะความร้อนและการใช้แรง คิมเบอร์รี่ได้รับบ้านหลังเก่าจากป้าคนรวยของเธอ ขณะที่เธอกำลังสำรวจห้องใต้ดิน เธอบังเอิญเจอประตูไม้บานใหญ่ เธอเปิดมันออกและเห็นห้องเล็กๆที่มีกระเป๋า3ใบและโน้ต1ใบ ถุงใบหนึ่งมีเงิน1 ล้านเหรียญ ส่วนอีกใบว่างเปล่า คุณเปิดได้แค่ใบเดียวเท่านั้น ดังนั้นคิดให้รอบคอบ คิมเบอร์รี่สังเกตเห็นว่ามีข้อความอยู่บนถุงแต่ละใบ ใบที่1บอกว่าเงินไม่ได้อยู่ในนี้ ข้อความบนถุงที่2บอกว่าเงินไม่ได้อยู่ในนี้ และถุงที่3บอกว่าเงินอยู่ในถุงใบที่2ถ้ามีข้อความจริงแค่อันเดียว กระเป๋าใบไหนมีเงินอยู่ เงินอยู่ในถุงที่2หรือ3ไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนั้น ข้อความ2ข้อความก็จะเป็นจริง ซึ่งหมายความว่าเงินอยู่ในถุงแรก ปริศนานี้จะท้าทายทักษะคณิตศาสตร์ของคุณ บวกตัวเลขนี้เข้ากับตัวเลขเดียวกัน และคูณผลลัพธ์ที่ได้ด้วย4จากนั้นหารด้วย8แล้วคุณจะได้หมายเลขแรกอีกครั้ง มันคือเลขอะไร ตัวเลขไหนก็ได้ คุณลองเองก็ได้เพื่อความชัวร์ เจสันเข้าแข่งขันเกมโชว์และเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน2คนที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เข้ามาที่โต๊ะที่มีถ้วย3ใบวางอยู่ แต่มีถ้วยเดียวเท่านั้นที่สามารถลองดื่มได้อย่างปลอดภัย อีกถ้วยนั้นมียาพิษ แม้ว่าความผิดพลาดจะไม่อันตรายถึงชีวิต แต่ผลที่ตามมาก็ไม่ดีเท่าไหร่ เครื่องดื่มได้แก่ชาใส่น้ำตาล คาปูชิโน่ และช็อกโกแลตร้อน เจสันควรเลือกถ้วยไหนดี ถ้าเป็นน้ำตาลจริงๆ มันคงละลายไปหมดแล้ว แต่มันก็ไม่ละลาย คาปูชิโน่ดูเป็นสีเขียวน่าสงสัย ถ้าดื่มอาจจะไม่ปลอดภัย เจสันเลือกช็อกโกแลตร้อน และคว้ารางวัลได้สำเร็จ ชายคนหนึ่งอยู่ในอาคาร8ชั้นขณะเกิดเพลิงไหม้ เขากระโดดออกนอกหน้าต่างและไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย มันเป็นไปได้ยังไง ก็เขากระโดดออกจากหน้าต่างชั้นหนึ่ง ผมกำลังขับรถไปตามปกติตอนที่ยางเส้นหนึ่งระเบิด ผมจึงจอดเพื่อเปลี่ยนยาง แต่เมื่อกลับมาที่รถ แบตเตอรี่รถก็หมด ผมมองไปรอบๆและพบว่าตัวเองอยู่ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ผมจึงตัดสินใจรอคนที่สามารถช่วยได้ ตอนนั้นผมได้ยินเสียงกระจกแตก คืนนั้นมืดมาก ผมจึงเปิดไฟหน้า และเห็นผู้ชายปีนออกมาจากบ้านพร้อมกระเป๋าใบใหญ่ ผมจึงรีบวิ่งไปที่โรงพักที่ใกล้ที่สุดทันทีเพื่อแจ้งความ นี่คือสิ่งที่คุณดาวรีสันบอกตำรวจ นักสืบที่กำลังฟังอยู่ถามว่า แล้วคุณซ่อนของที่ขโมยมาจากบ้านหลังนั้นไว้ที่ไหน ทำไมนักสืบถึงสรุปได้แบบนี้ ถ้าแบตเตอรี่รถยนต์ของคุณดาวริสันหมด เขาจะเปิดไฟหน้าได้ยังไง คุณดูออกไหมว่าผู้โดยสารบนรถบัสคนไหนเป็นซอมบี้ มีซอมบี้2ตัวอยู่บนรถบัส ผู้ชายคนนี้มีผ้าพันแผลที่คอและหูข้างหนึ่งหายไป และนักธุรกิจสาวคนนี้ที่นั่งอยู่ใกล้หน้าต่าง เธอส่งเสียงแปลกๆนะ ลองเล่นทายคำแบบรีบัสกันบ้างไหม ลองดูนะ มันคือคำว่าอะไร มันเป็นคำทักทายไง Good afternoon โอเค แล้วอันนี้ล่ะ คำว่า progress underway แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ง่ายหน่อยคำว่า accelerate คู่สามีภรรยาสูงอายุสร้างบ้านใหม่ที่สวยงามและเสร็จเรียบร้อยในฤดูหนาว สามีเป็นผู้รับผิดชอบในการก่อสร้าง และภรรยาของเขารับหน้าที่ตกแต่งบ้าน บ้านนี้สวยดี พวกเขาชวนหลานๆมาดูผลงานด้วยความภูมิใจ แต่ภายใน1 ชั่วโมง หลานๆก็พังหน้าต่างไปหลายบาน พวกเขายังพังรั้วหรือของตกแต่งออก และทำลายหลังคาด้วย แต่ก็แปลกมาก ดูเหมือนทั้งคู่จะไม่สนใจเลย คุณเดาได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณปู่คุณย่าทำบ้านขนมปังขิงและชวนหลานๆมากินกัน